ครับพี่ๆ ตอนนี้ผมเปิดโปรแกรม Mach สามแล้วนะครับ ก็จะ มาดูที่ Config กันเลยนะครับ ก็ Select Native จะเป็น หน่วยมิลลิเมตรนะครับ หรือว่านิ้วเราก็เลือกได้นะครับ เลือกที่เป็นมิลลิเมตรนะครับ Port and Pin มันจะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด เจ็ดหัวข้อนะครับ ก็เดี๋ยวดูไปทีละหน้านะครับ ก็จะเป็น Port Setup and Exit Selection นะครับ Motor Output นะครับ ก็จะ มีค่าแกน x แกน y แกน z แกน a นะครับ ตัว spindle นะครับ Port Input Signal นะครับ สัญญาณขาเข้านะครับ พวก ติดตั้ง Limit Switch อะไรพวกนี้นะครับ Home Switch สัญญาณ Input นะครับ E-stop เดี๋ยวก็ไปช้าๆนะครับ ไว้เป็นแนวทางนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ เผื่อเราลบแล้ว ค่า config ต่างๆ มันก็จะหายไปนะครับ Output นะครับ สัญญาณ Output เรามีกี่ Output ก็ติ๊กถูกไปนะครับ ในบอร์ด Mach สามมีทั้งหมด สี่ Input Output นะครับ แล้วก็ สี่ Input ตัวนี้จะเป็น Encoder ไม่ได้ใช้งานนะครับ Spindle Setup นะครับ ก็ตั้งค่าตามนี้นะครับ กรณี ใช้รีเลย์ สั่งงาน กรณีใช้ output เพื่อสั่ง เขาเรียกอะไร ถ้า mist ก็เป็นละอองนะครับ float ก็เป็นน้ำที่ระบายความร้อนที่หัวกัดนะครับ Motor Control Pulse Base Frequency ก็ตั้งค่าตามนี้นะครับ ตอนนี้หัวข้อ Mill Option โอเค ในหัวข้อ Port and Pin หมดแล้วนะครับ ต่อไป Motor Tuning พวกความเร็วของแกนต่างๆของเรานะครับ แกน X แกน Y แกน Z <coughs> เดี๋ยวดูที่แกน X ก่อน ความเร็วสอง สองพันสี่นะครับ Step per พวกนี้เราไป calibrate เอานะครับ โอเค Motor Tuning เสร็จแล้ว <coughs> General Config ก็จะเป็นค่าตามนี้ครับ ต่อไป System Hotkey ก็พวกนี้ก็ไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะครับ Homing and Limit พวกนี้ไว้ตั้ง Home Switch นะครับ เคยทำคลิปแยกไว้แล้วนะครับ วิธีการตั้ง ต่อไป Toolpath นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ต่อไป Slave Axis การโคนของแกนนะครับ เพราะว่าแกน Y เรามีสองตัว ก็มาติ๊กถูกที่ A axis นะครับ ต่อไป Backlash ระยะถอยหลังกลับนะ <coughs> ไม่ได้ตั้งอะไรนะ ต่อไป Fixture Fixture ก็คือตำแหน่ง G ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ถึง ห้าสิบเก้า เคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ ให้มันจดจำตำแหน่งพื้นที่นะครับ ตำแหน่ง Tool Table พวกนี้น่าจะเป็นการเปลี่ยนดอกนะครับ ตัวนี้ เปลี่ยนดอกออโต้นะครับ ต่อไป Config Plugin พวกติดตั้งจอย พวกอะไรพวกนี้นะครับ โพบ สาม ดี ก็เดี๋ยวอนาคตก็จะทำเป็นโพบ สาม ดี นะครับ Spindle ก็เลือกหนึ่งนะครับ Ratio หนึ่ง Max Speed สองหมื่นสี่ Self Z ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็ Save Setting ก็คือถ้าเราตั้งค่าต่างๆก็เซฟไว้นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ เดี๋ยวลองเข้ามาดูค่าตามนี้นะครับ Function Serial Monitor Calibrate เอ็ม พี จี ตัวหมุนเอ่อ เหมือนจอยนะครับ Screw อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับคืออะไร Screw Mapping เดี๋ยวคลิกเข้าไปดูครับ Font Reset View Load Screen อันนี้ก็คือเปลี่ยนหน้าตา ของ ของ Mach สามนะครับ อย่างผมเคยโหลดไว้นะครับ ก็เปลี่ยนได้เลย สวยๆอย่างนี้นะครับ โหลดฟรีนะครับเพื่อนๆ ถ้าอยากเปลี่ยนกลับก็ มาที่หนึ่งศูนย์สองสี่นะครับ ต้นฉบับ Legend to Part Wizard อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ คืออะไร ถ้าเพื่อนๆทราบบอกหน่อยนะครับ อันนี้ก็พวก edit button อะไรเราก็ไม่ได้ตั้งอะไรมากมายนะครับ หมดแล้วครับเพื่อนๆ การตั้งค่าต่างๆ ก็ตามนี้ครับเพื่อนๆ ก็ไว้เป็นข้อมูล backup ทั้งเพื่อนๆ แล้วก็ตัวผมด้วยนะครับ ยังไงก็สวัสดีครับ ขอบคุณครับ